ปัญหาตลิ่งริมแม่น้ำน้อยทรุดตัวนั้นเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอด สอง ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะเมื่อระดับน้ำลดลงนะครับกรมโยธาธิการและผังเมืองพยายามจะแก้ปัญหานี้ด้วยการสร้างเขื่อนป้องกันแต่ว่าชาวบ้านริมน้ำก็ยังคงพบเห็นการทรุดตัวของตลิ่งเพิ่มขึ้นอีกติดตามจากคุณจิรพรคำพาพันธ์ครับรายงานสดจากจังหวัดสิงห์บุรีครับ คุณจิรพรเชิญครับ
ค่ะคุณจตุรงค์คุณวันวิสาค่ะแม่น้ำน้อยเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่ขณะนี้หลังจากที่ระดับน้ำได้ลดลงอย่างต่อเนื่องถึงสองปีก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าส่งผลกระทบกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมน้ำอย่างมากโดยเฉพาะที่จังหวัดสิงห์บุรีจุดที่ทีมข่าว ThaiPBS มารายงานสดในขณะนี้ภายในสองปีชาวบ้านมีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือว่าบ้านเรือนออกจากริมตลิ่งไปแล้วไม่ต่ำกว่าสิบหลังคาเรือนค่ะ รอยยิ้มและความคลึกครื้นที่เกิดขึ้นภายในบ้านหลังใหม่วันนี้อาจจะดูเหมือนว่าเป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ตามปกตินะคะแต่กลับไม่ใช่เรื่องปกติของปวีนาชูรัศมีชาวบ้านตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีที่มีเหตุต้องสร้างบ้านหลังใหม่หลังจากที่ร้านเสริมสวยและบ้านที่อยู่ริมตลิ่งริมแม่น้ำน้อยทรุดตัวเมื่อปีที่ผ่านมาปวีนายังเล่าถึงความเสียหายที่เกิดจากตลิ่งทรุดตลอดแปดเดือนที่ผ่านมาครอบครัวต้องไปอาศัยอยู่ที่วัดและบ้านของญาติอยู่ชั่วคราวระหว่างที่รอบ้านสร้างเสร็จแม้วันนี้จะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเพราะย้ายออกจากจุดตลิ่งทรุดเกือบห้าร้อยเมตรแต่ก็ต้องแบกรับภาระหนี้สินกว่าหนึ่งล้านบาทเพิ่มขึ้นตามไปด้วยเพราะต้องกู้เงินมาสร้างบ้านค่ะ
ไงปลูกบ้านเหมือนปลอดภัย เหมือนแล้วก็นอนนอนตาหลับนะทุกวันก็นอนเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานเนาะว่าแผ่นดินจะทรุดไปแล้วลูกจะทรุดตามถ้าถ้าอย่างนั้นแล้ว หัวใจแม่แทบจะขาดเลยเนาะ แต่ก็ ผ่านผ่านมาตรงนี้ได้ก็ ก็ดีใจ <laughs> ดีใจ
พื้นที่ตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีคือหนึ่งในพื้นที่วิกฤตที่เกิดปัญหาตลิ่งทรุดตัวต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมตลิ่งต้องเร่งรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกทั้งหมดไม่ต่ำกว่าสิบหลังคาเรือนเช่นเดียวกับอดีตเจ้าของร้านขายของชำคนนี้ที่เล่าว่าต้องย้ายออกจากร้านที่อยู่ริมตลิ่งเพราะว่าถนนทรุดตัวอย่างต่อเนื่องรุนแรงทำให้ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาขาดรายได้เลี้ยงครอบครัวส่วนอุปกรณ์และสินค้าทั้งหมดก็ยังเก็บไว้อย่างดีภายในบ้านเพราะยังไม่มีพื้นที่ให้ขายต่อค่ะ
โอ้โหกระทบเยอะเลยลูกก็พอจะขายดีใช่ไหมล่ะก็มากระทบ หรือร้านเขาก็เร่งให้รื้อแต่พืชทั้งๆที่เขาก็ยังทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะเขาก็เร่งให้รื้อ ก็รื้อไปในบ้านก็จะนานเลยลูก เป็นเดือนสองเดือนมั้งลูก
รายได้ขาดไปเยอะไหม
เยอะที่ลูกวันที่ได้เป็นหมื่นนะลูก
ขณะนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองเร่งเข้ามาสำรวจถนนที่ทรุดตัวและสร้างเขื่อนป้องกันริมตลิ่งตลอดริมแม่น้ำน้อยคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างที่กำลังเร่งสร้างเขื่อนริมตลิ่งกว่า สี่ร้อย เมตรเพื่อป้องกันตลิ่งทรุดเข้าไปถึงบ้านเรือนของชาวบ้านจากระดับน้ำในแม่น้ำน้อยลดลงอย่างรวดเร็วซึ่งก็จะทำให้เกิดดินสไลด์ลงมาและแม้ว่าจะมีการสร้างเขื่อนป้องกันริมตลิ่งแต่ชาวบ้านก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเพราะยังมีถนนทรุดตัวเพิ่มขึ้นและก็ยังคงมั่นใจนะคะว่าเขื่อนป้องกันริมตลิ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาในระยะนี้ได้ค่ะ
เขื่อนที่เราขอไป นะผมว่าทางทางกรมโยธาให้เราได้ดีแล้วคิดว่าไม่น่าเป็นห่วง แต่ส่วนจุดอื่นนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่จุดตรงเนี้ย ทางทาง ทางกรมโยธาที่สร้างเขื่อนให้กับชาวบ้านเนี่ยผมคิดว่าชาวบ้านมั่นใจ ว่าไม่ไม่ไม่มีปัญหาแน่ ครับผม
กับปริมาณน้ำ ที่ระบายเข้าสู่แม่น้ำน้อยตอนนี้เพียงพอถ้าเราประเมินเพียงพอที่จะรักษาเสถียรภาพของตลิ่งเราได้ไหมคะตอน
ได้ครับได้ครับแต่ถ้าหากว่าถ้าอยู่ในคงสภาพนี้นะผมคิดว่าอยู่ได้ ถ้าไม่ไม่ขึ้นลงหรือเร็วเกินไปผมคิดว่าลักษณะไม่น่าจะมีปัญหา
นี้กรมชลประทานยังคงระบายน้ำเข้าสู่แม่น้ำน้อยเพื่อรักษาระบบนิเวศวันละ สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทั้งที่ความจุของแม่น้ำน้อยสามารถรับน้ำได้ถึง สองร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปริมาณน้ำที่ระบายเข้ามาชลประทานก็ยืนยันนะคะว่าเป็นระดับน้ำที่เหมาะสมที่จะป้องกันตลิ่งไม่ให้ทรุดตัวเพิ่มขึ้นขณะที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมตลิ่งก็ช่วยกันตรวจสอบรอยร้าวตามถนนหากทรุดเพิ่มก็จะต้องเตรียมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากริมตลิ่งทันทีค่ะ ถ้าหากเป็นช่วงเวลาเดียวกันนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำน้อยจะต้องมีมากกว่านี้นะคะแต่ว่าปีนี้สถานการณ์ของลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่ตึงตัวจึงทำให้ชลประทานระบายน้ำเข้าสู่แม่น้ำน้อยได้เพียง สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทั้งที่หากดูตามสภาพความเป็นจริงแล้วตลอดลำน้ำน้อยนั้นมีสภาพลำน้ำกว้างนะคะซึ่งก็จะสามารถจุน้ำได้มากถึง สองร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะและนี่ก็จะเป็นปัญหาสำคัญนะคะหากว่าเกษตรกรยังมีการลักลอบสูบน้ำตลอดลำน้ำน้อยก็จะยิ่งส่งผลกระทบต่อน้ำที่จะนำมารักษาระบบนิเวศรวมไปถึงน้ำที่จะมาป้องกันแล้วก็พยุงไม่ให้ตลิ่งทรุดตัวเพิ่มขึ้นค่ะนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะคุณวันวิสาคุณจตุรงค์ค่ะ